โยมเข้าใจความรู้สึกตัวไหมถ้าพระอาจารย์ว่าเออเอาทำความรู้สึกตัวกันเราพอรู้ไหมความรู้สึกตัวคืออะไร
รู้เท่าทันขณะจิตหรือขณะที่ร่างกายมันเคลื่อนไหว
อืมเออรู้รู้สัมผัส
ประมาณนี้
เวลาสอนนะพุทธเจ้าท่านจะบอกว่ากายเวทนาจิตธรรมแต่คนน่ะไม่ได้เริ่มต้นที่กายนะเริ่มต้นที่คิดก่อน เริ่มต้นที่ที่สัญญาก่อน ถ้ากายเปล่าๆเนี่ยอ่ะเดี๋ยวโยมลองแตะแตะแตะตรงพื้นนะอ่ะเอื้อมมือแตะข้างหน้านั่นแหละอ่ะวางลงไป
เอาเวิร์กช็อปด้วยกันบอสด้วยครับ
เวิร์กช็อปเวิร์กช็อปเออเอา อ่าบอสอ่ะ
เอา
อ่าเออเดี๋ยวนะยกมือก่อน
ข้างเดียวมือข้างเดียว
เราเราจะวางแล้ววินาทีแรกที่สัมผัสพื้นปั๊บเราจะมีภาวะการทราบขึ้นมาอ่าลองวางไป
วางเลยครับ
เออนี่คือรู้สึกตัวนะอันนี้เอาขึ้นใหม่ ต่อไปเนี่ยเราจะวางแต่ว่าไม่ให้รู้สึกตัวอ่าคิดก่อนนะเตรียมตัวก่อนนะเราจะไม่ให้รู้สึกตัวเอาวาง ทำไม่ได้เพราะมันรู้สึกอัตโนมัติอยู่แล้ว ตัวนั้นแหละก็เป็นธรรมธาตุการเดินจงกรมไม่ต้องเพ่งแค่วางลงไปมันก็รู้สึกตัวอัตโนมัติเราทราบอย่างนี้แล้วเราจะเพ่งทำไมจะให้สมองช่วยทำไมมันคนละส่วนกัน